แกงเห็ดระโงกนะ ตักให้แม่ย่าก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องค่ะ เพราะแม่ย่าไม่ทานเผ็ดค่ะ
18 à 25 mm, c'est pas encore
นี่ตักให้แม่ย่าแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวใส่เครื่องพริกแกงค่ะ อันนี้ก็ผักแมงลักหัวหอมนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ดอกตุมๆอ่อนๆระโงกนะคะ อยู่นะคะ เก็บใส่ถุงไว้ ส่วนนางก็จะแกงดอกบานของมันกินกับแม่ย่าค่ะ ส่วนแม่ย่าก็นั่งกินอยู่โน้นนะคะ ส่วนนางก็กำลังใส่เครื่องพริกแกงค่ะ จะใส่พริกแกงไปแล้วเพราะตักส่วนหนึ่งให้แม่ย่าไปแล้ว ตัวเองก็จะใส่พริกแล้วค่ะ ใส่พริกใส่เครื่องนะคะ สุกแล้ว La mets pas les très bon.
Ben, tu chiales pas quand t'en as.
สุกแล้วค่ะ แกงเห็ดระโงก แล้วก็เห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดหน้าแร่ค่ะ มาค่ะพี่น้องกินแกงเห็ดร้อนๆด้วยกันค่ะ เห็ดระโงก เห็ดไข่ เห็ดผึ้งค่ะ แม่ย่ากินแบบบอกว่าอร่อยมากๆ ของแม่ย่าไม่ได้ใส่พริกนะคะ แม่ย่าเหมือนต้มใส่เครื่องเฉยๆ กินกับหอมกระเทียมแม่ย่ากินหอมกระเทียมกับค่ะ แล้วก็ขนมปัง ส่วนนางแกงใส่พริก เดี๋ยวกินกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ เสร็จแล้วจ้า